คุณลักษณะของคุณแม่ที่ดี เพื่อให้ลูกมีสุขภาพดี คุณแม่ควรจะมีลักษณะยังไง สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอก็จะมานำสาระดีๆเกี่ยวกับคุณแม่คุณลูกมาฝากกันนะคะ สำหรับคุณแม่มือใหม่หรือคุณแม่มือเก่าก็ตามนะคะ ที่ตั้งใจจะมีลูก ลองมาพิจารณา 10 ข้อต่อไปนี้นะคะ เป็นคุณลักษณะของคุณแม่ที่ดี เพื่อให้ได้ลูกที่มีสุขภาพดีนะคะ ข้อแรกก็คือคุณแม่ควรจะตั้งครรภ์เมื่อไหร่ คุณแม่ควรจะมีลูก หรือว่าตั้งครรภ์เมื่ออายุ 20-35 ปีนะคะ ข้อที่2ก็คือถ้าเป็นคุณแม่คนเก่านะคะ ควรจะเว้นช่วงระยะการมีลูก แต่ละคนเนี่ยให้ห่างกันอย่างน้อย 2 ปีนะคะ เพราะว่าร่างกายจะได้พักผ่อน คุณแม่จะได้มีความพร้อม ถ้าตั้งครรภ์อีกครั้งก็จะได้ไม่เหนื่อยเกินไป ร่างกายที่เคยยืดหยุ่นก็จะเข้าที่เข้าทาง พอร่างกายพร้อมก็จะได้ตั้งครรภ์ใหม่อย่างเหมาะสม ข้อที่3นะคะ คุณแม่ควรจะไปฝากครรภ์ทันทีที่รู้ว่าตั้งครรภ์นะคะ หรือรู้ว่าตั้งครรภ์แล้วยังไม่ไปทันทีหรอกก็อย่าให้ถึง 3 เดือนนะคะ ก็คืออย่าให้ถึง 12 สัปดาห์ควรจะไปฝากครรภ์ก่อนหน้านั้นนะคะ แล้วก็ควรจะไปพร้อมกับสามีค่ะ
ที่ให้สามีไปด้วยเพื่อจะได้ตรวจเลือดนะคะ เพราะว่ามีบางโรคที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์นะคะ
จากนั้นก็ควรจะไปฝากครรภ์ตามนัด แล้วก็คลอดกับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐหรือโรงพยาบาลของเอกชนนะคะ สมัยนี้ไม่น่าจะคลอดที่บ้านแล้วนะคะ ข้อที่4นะคะ คุณแม่ควรจะได้รับวัคซีนป้องกันโรคบาดทะยักครบตามเกณฑ์ค่ะ ในระหว่างตั้งท้องนะคะ สำหรับปัจจุบันเขาก็จะฉีดวัคซีนเป็นดิฟทีเรียกับเตตานัส ก็คือป้องกันทั้งบาดทะยักและก็คอตีบค่ะ เพราะว่าคอตีบนี้เริ่มกลับมาระบาดใหม่เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้พวกเราเป็น AEC ก็เลยมีชาวต่างชาติเข้ามาเยอะนะคะ บางชาติที่ยังไม่ได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ในตอนที่เขาเป็นเด็กนะคะ เขาก็นำเชื้อคอตีบเข้ามาในประเทศเรานะคะ ดังนั้นก็เลยต้องเพิ่มวัคซีนเข้าไปอีกตัวหนึ่งซึ่งไม่เป็นอันตรายกับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ข้อที่5นะคะ การปฏิบัติตัวขณะตั้งครรภ์ขณะคลอดและหลังคลอด คุณแม่ก็ควรจะทำตามข้อแนะนำนะคะ เรามีข้อแนะนำโดยบุคลากรทางการแพทย์ทางการสาธารณสุข หรือว่าอยู่ในบันทึกสุขภาพของแม่และเด็ก ในเล่มสมุดสีชมพูก็ได้นะคะ ข้อที่6นะคะ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์ควรจะได้ลูกที่มีน้ำหนักแรกเกิดมากกว่า 2,500 กรัมขึ้นไปนะคะ ก็คือ 2 กิโล 5 ขีดค่ะ ถ้าน้อยกว่านั้นถือว่าลูกน้ำหนักน้อยนะคะ อาจจะเลี้ยงยาก พัฒนาการไม่ดี หรือว่าร่างกายของเขาไม่แข็งแรงพอนะคะ อาจจะเลี้ยงยากงอแงป่วยบ่อยนะคะ ข้อที่7นะคะ คุณแม่หลังคลอดควรจะให้ลูกดูดนมทันที แล้วก็ควรจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวอย่างน้อย 6 เดือนค่ะ อย่างเดียวจริงๆนะคะ ไม่ป้อนน้ำ ไม่ป้อนนมผสมนะคะ พอครบ 6 เดือนจะหยุดนมแม่เลยเหรอไม่นะคะ ควรจะให้นมแม่ต่อไปอย่างน้อย 2 ปีเลยค่ะ พร้อมกับให้อาหารเสริมตามวัยนะคะ ก็คือเขาจะกินนมแม่น้อยลง เพราะว่าเราเสริมอาหารอื่นมากขึ้นนะคะ ถ้าต้องการนมก็คือให้ดื่มนมแม่นะคะ แบบนี้ก็ทั้งประหยัดทั้งคุณแม่ก็จะหุ่นดีด้วยนะคะ อันที่ 8 นะคะ คุณแม่ที่ดีก็ต้องเลี้ยงลูกให้แข็งแรงไม่ขาดสารอาหาร แล้วก็ไม่เป็นโรคอ้วนนะคะ เพราะว่าถ้าขาดสารอาหารก็จะแคระแกรนพัฒนาการก็จะไม่สมวัย ถ้าเป็นโรคอ้วนก็จะเจ็บป่วยบ่อยลำบาก เวลาป่วยมาก็หาเส้นแทงน้ำเกลือไม่ได้นะคะ แล้วตัวเขาก็จะอึดอัดค่ะ เคยกินเยอะแล้วเราจะมาให้ลูกลดหุ่นมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเด็กเขาไม่รู้เรื่อง ขนาดผู้ใหญ่อ้วนแล้วก็ลดยากเหมือนกันนะคะ ข้อที่ 9 นะคะ คุณแม่ที่ดีก็ควรจะส่งเสริมพัฒนาการตามวัยของลูกตามข้อแนะนำเลยนะคะ ข้อแนะนำของบุคลากรทางการแพทย์ หรือข้อแนะนำในสมุดสีชมพูที่คุณแม่ไปฝากครรภ์นะคะ ได้มาก็อย่าลืมอ่านดูนะคะ ข้อที่ 10 นะคะ ข้อสุดท้าย คุณแม่ที่ดีก็ควรจะนำลูกไปรับวัคซีนป้องกันโรคตามกำหนดนัดเลยนะคะ 2 เดือน 4 เดือน 6 เดือน 9 เดือน ตามที่หมอนัดเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คุณแม่ทั้งหลายทำได้นะคะ เพื่อลูก เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เราตั้งครรภ์มาเราก็ตั้งใจทำเพื่อลูกอยู่แล้ว อีกนิดหน่อยนะคะ คุณแม่สู้ๆนะคะป้าปอก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกท่านค่ะ ปฏิบัติตามนี้ก็เป็นทั้งคุณแม่ที่ดีแล้วก็ได้ลูกที่มีสุขภาพดีแข็งแรงค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ